หม่อมฉันน่ะตอบไม่ได้
อะ เออโอ๊ยไม่รู้เรื่อง
รับปากก่อน
อ่ะรับปากรับปากไม่ทำอ่ะ
ได้เลยพี่ยะค่ะ 1 นาทีนะ
กูไม่ดูนะกูบอกเลยกูไม่ชอบผู้หญิง
1 นาทีพอห้ามดูนานกว่านี้ฉันไม่ให้ใครดูหน้านาน
พูดอะไร
ไม่ให้ใครดูหน้านาน
30 วิเขาก็วิ่งเตลิดไปแล้ว
อุ๊ย
อรัญญา
ขอบคุณจ้ะ
บอกเสด็จพี่ให้แล้วนะมีเวลา1 นาทีดูให้ชัดๆให้เต็มสองตาเลยสัญญาที่ให้กันไว้ถ้าเสด็จพี่สุภสิทธิ์เขาไม่รับรักเนี่ยไม่ต้องไปเสียใจนะมาแต่งงานกับเราแทนนะ
จ้ะรู้แล้วไม่ลืมแล้วจ้ะ
ตามสบาย ตามสบายเลยนะ
หันมาตั้งนิดเถอะพระเจ้าค่ะ
ใจนะ
สัญญานะ
สวยด้วยนะ
เขาชื่ออะไร
อรัญญา
อ๋อชื่อบ้านนอกบ้านนอกอรัญญา
ชื่อแสลงหูมากเลย
อรัญญาบ้านนอก
เออ
มึงชื่ออะไร
บุญถึง
หันมาเถอะนิดนึง
ทุเรศ
ฉันไม่ดูให้กลับไปฉันไม่อยากดู
หันมา
นิดเดียวนะ
ฉันไม่อยากดูตอนนี้
กูไม่ดู
เขาอยากเห็น
ฉันไม่อยากดู
นะ
หันมาดูเถอะ
ดูใครอะ
บอกไม่ชอบไง
หันมามองแบบไม่เต็มใจ เมื่อได้เห็นสาวชาวป่านามว่าอรัญญา
และเห็นนางใหม่ไม่ได้
เหมือนว่าจะต้องมนต์ของนางไม่หันกลับซะแล้ว
เห็นนางใหม่ไม่ได้เลย
ตะลึงจ้องมองหน้าเจ้า สวยจริง แม่สาวอรัญญา
ไม่เห็นนางใหม่ได้เล่นเสียงใส่ได้แหละ